ความเตี้ยกับความสูงแตกต่างกันชัดเจนครับ แต่ความหนักก็คนละอย่างครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ชูธงเกียรติชัยจาก มวยดี มวยทรูวิชั่น ปวดหัวเลยผมไม่ปวดแล้วหายปวดแล้ว เอาละครับมาถึงผู้ดำเนินการสุดท้ายรายการวันนี้ ลูกโดด คลองสวนพลูรีสอร์ทครับจากอยุธยา น้ำเงินกำแพงเพชร ชูธงเกียรติฉัตรชัย คู่นี้ก็รีบเล่นนะครับ เพราะ กรรมการไม่ได้ส่งไปคะแนนแน่ครับ แดงซ้ายถลาขวาตลบน้ำเงินจอมเตะก้านคอครับ คิดเอาครับ ว่าใครจะหล่นครับ วันพรุ่งนี้วัดหลวงพ่อปี้หลานหอย ตั้งแต่4 โมงเช้าครับ27 คู่หลวงพ่อปี้ หลานหอยหลานหอย16 18ที่ วังโป่งครับ หน้าวัดวังโป่งงานบวชผู้พันลูกชายผู้พันเก่ง19 17ก็ไปที่ของลาน รอบเที่ยง17ที่ของลาน แล้วก็18ที่วังโป่ง19ศาลปู่บางด้ง19ศาลปู่ฝางอุตรดิตถ์19ศาลปู่เจ้าด่านดานนกกก20 21ไม่มี ไป23ของเสียแมนเหรอ ที่วัดลม2 วันหรือวันเดียวเนี่ย22 23ไปดูบุญผ่อง เดินพันกับแก่นคูน อ้าวแดงนี่1,000ลุงดงแดงนี่1,000แดงนี่1,000ใครจะเอาสจ เอามาสจเองเลยหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ อ้าวมี2,000เป็น3,000แดงนี่3,000อีกแล้ว รวมกันเลยสจบอกรวมกันเลย ไอ้ตัวเท่าลูกตาเนี่ยที่ตาเนี่ยนะเนี่ย ตั้งแดงนี่1,000ติด1,000เอาแดงครับเอารวมกันรวม เอาสจเล่นแดงไปแล้ว เอาแดงนี่1,000เนี่ยใครจะเอา เองลุงบอกเองเจ้าของมวยเอาเอง เจ้าของมวยเอาเองแล้ว เจ้าของมวยเอาเองแล้วเด้อ เอาละเจ้าของมวยเล่นเองแล้ว ผู้ชมประดามผัวจะกลับบ้างแล้ว เอาไปคุณสุดท้ายแล้วไม่เป็นไร กลับ ไปกลับ 2,000 เอาดูข้างบนไม่ติดไม่ติดข้างบนข้างบนไม่ติดนะ ข้างบนไม่ติด ติดไหมติดไหม เอาไม่เอาเนี่ยเอา1,000นะเอามา เอาตังค์มาอย่ารอตังค์มาวาง นี่ได้1,000แล้วมา ใครนอกใคร ใครนอกใคร ลูกโดดชูธง บันเจิดสุดยอด ปัก รีบเล่นนะครับปัก เพราะหมัดกับแข้งหมัดกับเข่า หมัดเด้าเข่าเละ หมัดเด้าเข่าเละ
สายยาวสายยาว
ผมจับ ปัก ลูกโดด จากอยุธยาจากอยุธยา ศอกซ้ายครับโอ้โห ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบ พวกเรา โอ้โห มา ปัก ปักปักปักพาพาพามาจับมาจับมาจับ โอ้โห ผมก็ประกาศแล้วว่ากดจกกดจก แต่นี่มันดังหน่อยกับผู้ใหญ่ชวน มวยกำลังโดนเนี่ยไอ้คนฟังก็มาได้ยิน อ่ะ โอ้
ดีป่ะ500ป่ะ
เอาละ ใครลง ใครลงการพอใครลง ใครลง ใครลงการพอใครลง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 ไอ้ยา ยัง ยัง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 ไม่ยัง ยังเข้าบนเข้าบนเอาไอ้คนก็เบาอีกคนก็เบาเบาทั้งคู่เบาทั้งคู่เบาทั้งคู่เดี๋ยวได้ก่อนเก็บ แอบมา โอ้โหปากกาพอซับใครลงใครลงใครลงเอาปากทีหน้าปากโอ้โหใครลงลงไม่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 ลงการคอปากกาคอปากกาตัวไอ้ยา ไอ้ยา มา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 ปากเอาชูธง ลูกเดินชูธงลูกเดินลูกไม่ลงลูกไม่ลงไอ้ยา ไอ้ยา แตกไหมครับ แตกไหม แตกด้วย โอ้โหเราก็แตกเราก็แตก โอ้โห